ให้ป้ามุ้ยกินบ้างนะลูกนะ
นะ
ให้ป้ามุ้ยกินบ้าง ให้ไหม
ไม่ได้มันร้อน
ให้หน่อยนะ
เงา
ทำไมลูกมันเป็นยังไง ไอติมมันเป็นยังไงลูก
เงี้ย
ไอติมมันเป็นยังไงลูก ให้ป้ามุ้ยกินหน่อยนะครับ
เงา
ทำไมอะลูก
ร้อน
ไอติมร้อน จะให้แม่กินได้ไหมครับ
ได้
ได้ร้อนไหมล่ะ
ร้อน
ถ้าแม่กินมันร้อนไหมครับ
ตามร่องตามหลืบเนี่ยขัดให้เงาใช่ไหม แล้วน้ำมันกระเทียมเนี่ยก็อย่าให้พร่อง
อืม
ด้วยพวกที่ข้าพเจ้าศรัทธาในขอให้ข้าพเจ้าได้ทำการแก้ตัว เจ้าเสียทัพครั้งนี้ นับเป็นครั้งแรกตั้งแต่ข้าประกาศอิสรภาพเมืองแฝง ที่ส่วนใหญ่ต้องการให้